เอาละครับสัปดาห์นี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาเล่นกันต่อนะครับกับลิเวอร์พูลครับในการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยพวกเขาสามารถจะเก็บชัยชนะนะครับหลังจากแพ้กันมาต่อเนื่องสี่ครั้งติดต่อเนี่ยหลังจากไม่แพ้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ยาวนานขนาดนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยจบลงแล้วครับด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมสวยหรูและก็จะต่อยอดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้แหละครับถ้าหากว่าทำได้ก็ต้องบอกว่าคืนฟอร์มของจริงสองนัดต่อเนื่องนะครับอ่ะสำหรับตารางคะแนนสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก่อนจะลงแข่งขันลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับสามลงสนามแปดนัดนะครับยังไม่เสมอใครเลยนะครับคือเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยังไม่เสมอใครชนะห้าแล้วก็แพ้สามยิงได้ถึงสิบสี่ประตูนะครับและมีสิบห้าแต้มตามหลังทางอาร์เซนอลอยู่สี่คะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็ตามหลังแมนซิตี้อยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้สำคัญนะครับที่จะเก็บสามแต้มแล้วก็จะขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงนะครับแต่ก็ต้องลุ้นผลของแมนซิตี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสำหรับโปรแกรมเนี่ยนะครับแมนซิตี้เจอกับแอสตันวิลล่าครับและแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องบอกนะครับว่าอยู่ในอันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนมีสิบสองแต้มนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยอย่างที่บอกอันดับสองนะก็ต้องมาลุ้นคู่นี้ด้วยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลต้องการจะขึ้นในตำแหน่งรองจ่าฝูงก็ต้องชนะแล้วก็ลุ้นให้แมนซิตี้เนี่ยไม่ชนะนั่นเองนะครับอ่ะแต่ถ้าหากว่าดูฟอร์มของลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับโอ้โหต้องยอมรับจริงๆนะครับว่านี่คือการ comeback ได้แบบถล่มทลายห้าประตูต่อหนึ่งนะถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะถูกโดนนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยนะครับในช่วงกลางสัปดาห์เจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่ด้วยรูปเกมเนี่ยถ้าใครได้ดูนะครับถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีเกมที่ดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยอาจจะเสียจังหวะเพราะว่ามันโดนโต้มาตั้งแต่แดนของทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับแล้วก็มายาวปล่อยให้เล่นมาโอ้โหตั้งแต่ฝั่งขวายันมาฝั่งซ้ายเนี่ยครับแล้วสุดท้ายก็มาจบที่คริสเตนเซนนะครับที่ยิงประตูออกนำให้กับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับจากบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยออกนำไปก่อนนะแต่ว่าหลังจากนั้นครับเกมลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลลื่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นการออกบอลของโซบอสไลออกให้กักโปกักโปคอสเข้ามามีตัวเติมเข้ามาหม่งเนี่ยนะครับคือหลายๆจังหวะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ดีมีจังหวะมากๆเลยนะครับหรือจะเป็นให้กับทางด้านของอีซักเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสามารถที่จะพยายามจบสกอร์ได้แต่ว่ายังไม่เข้าสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ประตูตีเสมอเนี่ยโอ้โหมันทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเอคิติเก้เนี่ยครับมาจบสกอร์ลิเวอร์พูลตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วคนที่แทงมาเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นทางด้านของโรเบอร์สัน แทงยาวมาตั้งแต่ฝั่งของตัวเองเนี่ยจากความผิดพลาดที่เข้ามานะครับของไอทรังเฟิร์ดเองไม่สามารถที่จะจบสกอร์หรือว่าพยายามที่จะเข้าทำได้เนี่ยนะครับมันไหลมาที่โรเบอร์สันและโรเบอร์สันเนี่ยก็ซัดยาวโอ้โหต้องบอกว่ามาถึงเอกิติเก้เนี่ยนะครับแกก็มาคนเดียวโซโล่เลยทีนี้แล้วจบได้จบคมจบดีนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสุดยอดนะครับแล้วเวลาไปกับบอลนี่แกไปกับบอลดีมากๆนะครับทางด้านของเอกิติเก้เนี่ยเห็นแล้วมันลื่นหูลื่นตาสุดๆไปเลยนะครับแบบนี้เนี่ยเขาถึงบอกไงว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฟอร์มแล้วก็วิธีการเล่นมันไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเอาจริงนะเป็นนักฟุตบอลที่มาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่มาห้าปีแล้วอ่ะคือต้องบอกว่าเล่นได้เนียนตาแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไป drop เขาเป็นตัวสำรองหรือว่าเอาเขาไปเล่นในตำแหน่งอื่นเพราะไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่แล้วมันโคตรจะดีเลยนะครับฟอร์มร้อนแรงแล้วผมไม่ได้เห็นตั้งแต่เกมนี้นะเอาจริงหลายๆเกมเขาเล่นดีแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความแบบเกรียนนิดๆนะฮะในการชูเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะดูดื้อๆหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันเล่นได้ยังไงก็นี่คือศูนย์หน้าที่ชั่วโมงเนี้ยผมมองได้เลยนะครับว่าสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือตัวที่ตอบโจทย์ตอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในขณะนี้เลยนะถ้าไม่มีเขาเนี่ยจะเสียดายนะครับถ้าหากว่าต้องการประตูแล้วมันไม่ได้ขึ้นมาแต่ถ้ามีเอกิติเก้เนี่ยนะครับแทงทะลุช่องวิ่งแข่งเทคนิคยิงสวนมันมีครบทุกอย่างจริงๆนะครับการดวลชนะคู่แข่งห้าครั้งนะครับอันดับที่หนึ่งโอกาสยิงสามครั้งอันดับที่หนึ่งยิงเข้ากรอบสองครั้งอันดับที่หนึ่งเข้าสกัดสองครั้งอันดับที่หนึ่งคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าออกมาในทิศทางเชิงสถิติที่บอกว่านี่คือคนหนึ่งเลยนะฮะที่เล่นดีมากๆในเกมที่ชนะมาช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งถ้าหากว่าไปดูคะแนนค่าแบบเรตติ้งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทางเว็บไซต์อย่าง Flashscore เนี่ยเขาก็ลงไว้นะคนที่ดีที่สุดเลยที่ Flashscore ให้คือกักโปนะโอ้โห เก้าจุดสี่ อ่ะเอาจริงนะครับคือจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายการวิ่งออกริมเส้นการครอสเข้ามานะครับจังหวะเปิดเตะมุมคือมีให้เห็นทุกอย่างครับโคดี้กักโปเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ขาดไม่ได้นะเอาจริงในเกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้เนี่ยที่เล่นเนี่ยเฮ้ยนี่คืออีกคนหนึ่งเลยที่ผลงานโคตรจะดีนะครับนี่ยังไม่นับนะครับโซบอสไลน์นะครับฟอเรนเวียสฟอเรนเวียสเนี่ยหลายคนก็มีคำถามนะว่าเฮ้ย ซื้อมาแล้วมันคุ้มค่ามันเล่นดีจริงไหมเอาจริงถ้าเล่นในสไตล์เขาเนี่ยถ้าดูจากการลงสนามให้ลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่นัดชนะ ห้าหนึ่งนะไอ้นัดที่แพ้เนี่ยโอเคมันมีจังหวะที่มันยังไม่ใช่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าเขาสามารถพลิกเขาสามารถ turn เข้าหาสามารถหาช่องว่างแต่ว่าผลลัพธ์บางครั้งเนี่ยมันยังไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องปรับจูนอีกสักเล็กน้อยแต่ว่าเอาจริงเขาคือนักเตะยอดฝีเท้าคนหนึ่งเลยที่รอวันที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกเข้าล็อกปรับจูนกันได้โอ้โหคราวนี้แหละเล่นกันมันเลยแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นมากๆนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นคือการ drop โมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่ใช่โมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่ดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องถึงเวลาที่มันอาจจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างแล้วที่สำคัญพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันโอ้ยลิเวอร์พูลเล่นดีอยู่นะถ้าอีซักเนี่ยแล้วก็เอกิติเก้เนี่ยจูนกันได้มากกว่านี้ซึ่งมันดีนะแต่ว่าถ้าทำได้ดีกว่านี้แล้วเป็นกักโปมาด้วยนะครับมันจะมีลายวิ่งที่มันสามารถไขว้ซ้ายไขว้ขวาถ้าลองไปย้อนดูไฮไลท์ได้คนหนึ่งไขว้ออกขวาคนหนึ่งไขว้ออกซ้ายคนหนึ่งวิ่งทะลุช่องไปแล้วเวลาบอลมันมามันมีมิติในเกมรุกมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเป็นณขณะนี้แล้วก็ต้องยอมรับด้วยมัน work ว่ะเฮ้ยนะครับแล้วจังหวะที่โกนาเต้กับฟันไดเข้าล็อกเข้าทางไม่ออกทะเลฟอร์มเริ่มดีแล้วโคตรน่ากลัวแล้วครับตอนนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าจากสถิติเนี่ยที่ไปเช็คดูมาเนี่ยนะครับผลการแข่งขัน head to head ในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดทุกนัดนะครับโอ้โหก่อนหน้านี้ชนะ สองศูนย์ สองศูนย์ สี่หนึ่ง สามศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยชนะน้อยสุดแค่ลูกเดียวแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหยิงกระจายยิงเละครับแต่ทางด้านของเจ้าบ้านกันบ้างดีกว่านะพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ก็คือขาขึ้นฟอร์มดีสุดๆแล้วแหละแต่ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยค่อนข้างจะเซฟนะเคเลเฮอร์ครับขณะที่แนวรับจะใช้แบบตัวหลักๆก็คือเอเยอร์คอลลินวันเดนเบิร์กเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวทีเด็ดของเขาเดี๋ยวดูว่าจะได้เผชิญหน้ากันหรือเปล่าเฮนเดอร์สันครับนะครับดามสการ์ดเนี้ยตรงกลางนะครับยามอนลุกอย่างเงี้ยครับคือสามคนนี้เนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพที่สุดแล้วนะถ้าลงมาแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องดูว่าตัวสำรองอย่างมาเตียสเจนเซ่นหรือว่าคนที่จะเปลี่ยนลงมามีการสลับอีธานพินนอกอย่างเงี้ยจะใช้ใครแบบไหนก็เดี๋ยวต้องลองมาดูนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยนะครับใช้เป็นอีกอเตียโก้แต่ผมว่าแนวรุกของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้น่ากลัวมากนะแข็งแข็งทื่อๆแต่ว่าจะเร็วหน่อยก็มีทางด้านของเชเดอร์นะครับทางด้านซ้ายหรือริมเส้นอย่างเงี้ยคือโอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วกองหน้าทื่อแข็งแล้วก็ไม่น่าที่จะอันตรายพอในการต่อกรกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าฟุตบอลครับทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็แล้วแต่แมตช์เหมือนกันว่าแมตช์ไหนดีมากแมตช์ไหนดีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า กองหน้าของลิเวอร์พูลตอนเนี้ยผมว่าศักยภาพเนี่ยนะครับหรือว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลศักยภาพมันสามารถเจาะแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดได้แทบที่จะทั้งแผงเลยครับนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเอเยอร์นะครับวาเดนเบิร์กอย่างเงี้ยคอลลินนะคือมันสามารถพาไปไหนก็ได้อะอยู่ที่ฟอร์มจริงๆเลยว่าแนวรุกเนี่ยสามารถทำได้แค่ไหนแล้วถ้าหากว่าสับเปลี่ยนใช้ซาร่าลงมาเนี่ยผมว่ามันก็รู้ทางกันอยู่นะครับว่า สามารถที่จะเบิกสกอร์หาพื้นที่สร้างโอกาสได้มากขนาดไหนเพียงแต่ว่าตอนนี้ซาร่าก็ต้องผ่านเรื่องของคำวิจารณ์ที่ถูกมองว่าอายุเริ่มที่จะมากแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของประเด็นนอกสนามอย่างเช่นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Twitter มันจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนทำให้กดดันไหมทำให้แฟนบอลหมั่นไส้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแฟนบอลไปตำหนิแต่เจ้าตัวก็ไม่ happy ไงเปลี่ยนจากรูปฉลองแชมป์แล้วก็รูปที่ถือถ้วยเนี่ยเปลี่ยนเป็นรูปครอบครัวหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นนอกสนามนะครับแต่ว่านักกีฬาระดับนี้มืออาชีพไม่น่าจะมีอะไรอะครับนะฮะอยู่ที่ฟอร์มของเจ้าตัวเองดีกว่าว่าลงสนามไปแล้วเนี่ยมันอาจจะอายุเยอะมีอาการล้าแต่ตอนนี้ได้พักกลางสัปดาห์ไปก็ต้องมาดูว่าในช่วงสุดสัปดาห์ซาร่าน่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงและเขาจะสามารถผลิตสกอร์กลับมา comeback ร่างทองได้อีกหรือไม่เพราะว่าเวลาคนโดนกดดันโดนด่าหนักๆเนี่ยมันมักจะสามารถสร้างโมเมนตัมที่ทำให้ตัวเอง bounce back หรือว่าเด้งคืนกลับมาได้นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับเกมนี้ครับถ้าให้วิเคราะห์กันตามตรงฟอร์มหงแดงขนาดนี้แล้วฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับที่จะมาหยุดยั้งเครื่องจักรสีแดงอย่างลิเวอร์พูลได้เพราะฉะนั้นฟันธงว่าลิเวอร์พูลในเกมเยือนเกมนี้น่าจะมีสามแต้มแล้วก็น่าจะสามารถทำประตูได้ เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ